ไม่เป็นไร รอก่อนรอก่อน สวัสดีค่ะ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ รอแป๊บหนึ่งรอคุณลูกค้าเข้ามาชมนะคะ วันนี้ไลฟ์สด Taweekit Supercenter รอบเช้าที่แผนกฮาร์ดไลน์นำเสนอเป็นอะไรดีคะ
ผ้าปูที่นอน
ชุดผ้าปูที่นอนลายลิขสิทธิ์มาใหม่ๆนะคะ ลายน่ารักน่ารักวันนี้ รับไปนอนคนละชุดรับรองว่าฝันดีแน่นอน วันนี้คัดน้องสาคัดมาให้ลายน่ารักน่ารักเลยเข้ามาโชว์ในไลฟ์สดเนาะราคาเริ่มต้นที่
479 บาท
479 บาทนะคะ เป็นขนาด 3.5 ฟุต 3.5 ฟุต หรือจะเป็นไซส์5 ฟุต หรือว่า 6 ฟุตก็มีของนะคะ แต่ว่าไลฟ์สดวันนี้ก็คัดเฉพาะลายลิขสิทธิ์มาโชว์เลย ใครสนใจใครชื่นชอบลายลิขสิทธิ์ สินค้าการ์ตูนน่ารักน่ารักให้ติดตามชมไลฟ์นี้แน่นอนนะคะ สวยและเด็ดแน่นอนค่ะ <laughs> โอเคอะตบมือเป็นกำลังใจให้น้องสาหน่อยค่ะ เย้ เสียงตบมือเยอะมากเลยอะมาเริ่มเลยค่ะคุณลูกค้าไปแล้วนะคะ ลายลิขสิทธิ์ลายแรกอันนี้เป็นลายอะไรเอ่ย
ลายคิตตี้ค่ะ
ลาย Hello Kitty สีชมพู สีชมพูลายนี้นะคะ ขนาด 3.5 ฟุตในเซ็ตมีให้ทั้งหมดกี่ชิ้น
3 ชิ้นค่ะ
มี 3 ชิ้น มีผ้าปู 1 ชิ้น แล้วก็มีหมอน
หมอนหนึ่ง
1 แล้วก็หมอนข้าง 1 ใช่ไหมหมอนหนุน 1 หมอนข้าง 1 แล้วก็ผ้าปู 1 3 ชิ้นสำหรับเซตนอนคนเดียว 3.5 ฟุตสำหรับสาวหวานวันนี้รับไปเลย Hello Kitty สีชมพูราคา
479 บาท
479 บาทไหนซูมใกล้ๆหน่อย นี่ลายน่ารักมากนี่คนหรือผ้าปูคะไปด้วยกันเลยเนาะวันนี้ทั้งคนทั้งผ้าปูเลยอะไปต่อค่ะลายต่อไปมีลายอะไรมาโชว์อีกลายผู้หญิงก็มีลายผู้ชายก็มีเนาะ ลายต่อไปขอโชว์เป็น
มิกกี้เมาส์ค่ะ
มิกกี้เมาส์นี่ก็ขนาดอยู่ที่ 3.5 ฟุตเซตนี้มีให้กี่ชิ้นคะ
3 ชิ้นเหมือนกันค่ะ
เซตนี้มีให้ 3 ชิ้นนะคะมีหมอนหนุน1ใบปลอกหมอน1ใบแล้วก็เป็นผ้าปู1ใบไหนขออนุญาตซูมลายหน่อยเนาะมาซูมลายใกล้ๆนี่ลายมิกกี้เมาส์เดี๋ยวให้ดูของจริงนะคะนี่เป็นสีชมพูตัดฟ้านะคะมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักตัวนี้ก็เซตนี้ก็449 บาท449 บาทอะไปต่อมิกกี้เมาส์แล้วมีลายอะไรอีกคัดมาเอาสวยๆเลยอะต่อค่ะ อันนี้เป็นสไปเดอร์แมนเอ้ยลืมบอกของ
สไปเดอร์แมนค่ะ
TOTO ผ้าปูที่นอนของ TOTO ไม่เป็นขุยนะคะไม่เป็นขุยแล้วก็สีไม่ตกรับประกันนะคะเป็นชุดผ้าปูของ TOTO นะคะวันนี้นำเสนอ2แบรนด์ก็คือมี Sweet Dream กับ TOTO เนาะอันนี้เป็นลายสไปเดอร์แมนเส้นนี้มีกี่ชิ้นเอ่ย
3 ชิ้นเช่นกันค่ะ
มี3ชิ้นเช่นกันนะคะคุณลูกค้าขนาด 3.5 ฟุตหูลายแบบเท่มากนะคะ TOTO สไปเดอร์แมนนะคะ3มีให้3ชิ้นราคา
449 บาทค่ะ
449 บาทสไปเดอร์แมนและไปต่อมีลายอะไรมาอีก 3.5 ฟุตทั้งหมดนะคุณลูกค้าที่โชว์ลายลิขสิทธิ์
โดเรมอน
ต่อด้วยนี่ลายโดเรมอนอันนี้ก็เป็น3ชิ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
3ชิ้นนะคะคุณลูกค้าขนาด 3.5 ฟุตนะคะผ้าปู1หมอนหนุน1แล้วก็ปลอกหมอนข้าง 1ขออนุญาตดูลายจริงนี่เป็นสีแบบน้ำเงินนะคะเป็นลายโดเรมอนราคาชุดนี้
ใช่ค่ะ 499 ค่ะ
499 เหมือนกันนะคะอ่ะไปต่อมีลายอะไรมาอีก นำเสนอเป็นลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นของซาตินค่ะ
นี่อ๋อนี่เป็นของซาตินนะคะเป็นลาย Tom and Jerry สีชมพู โอ้ Tom and Jerry สีชมพูนะคะอันนี้มีทั้งหมดกี่เซตเอ่ยกี่ชิ้นไหนพี่กลับทางนี้มีเท่าไหร่ มีไหม
มี3 ชิ้นค่ะ
3ชิ้นเหมือนกันนี่3ชิ้นเหมือนกันคุณลูกค้านะคะก็มีหมอนหนุน1หมอนข้าง1นะคะแล้วก็เป็นผ้าปู1รับประกันสีไม่ตกแล้วก็ไม่เป็นขุยทุกชิ้นแน่นอนกับอันนี้ซาตินนะราคาก็419 บาท
ใช่
ซาตินจะอยู่ที่419 บาทขนาด 3.5 ฟุตน่ารักมากอ่ะจบหรือยังเอ่ยจบแล้วต่อไปนำเสนอเป็นของยี่ห้อ Sweet Dream บ้าง Sweet Dream เริ่มที่ไซส์ไหนก่อนดีเรา 3.5 ฟุตเนาะ
3.5 ค่ะ พอ
นอกจากลิขสิทธิ์นี่ลิขสิทธิ์
ตัวเนี้ย
ถ้าเป็นของ Sweet Dream นะคะ
มันเป็นอะไร
ก็จะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย
อันมีครบชุดค่ะ
ครบชุด3ชิ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
3ชิ้นนี่โอ้ยไหนขอดูทางนี้ โอ้ยมองไม่เห็น <laughs> นี่นะคะรุ่นนี้ Sweet Dream นะคะก็จะอยู่ที่ 3.5 ฟุตเหมือนกันราคา470 บาท
ใช่
470 บาทนี่หยิบลายถัดไปให้ลูกค้าเลือกนะอันนี้จะเป็น 3.5 ฟุตนะคุณลูกค้านี่อันนี้ลายอะไรนะอุลตร้าแมน
นี่ต้อง
นี่อุลตร้าแมนนะคะนุ่มเนียนน่าใช้ไร้รอยต่อว่างั้น Sweet Dream
พื้นสี
3.5 ฟุตนะคะใครอยากมีคุณภาพการนอนที่ดีวันนี้แนะนำเป็นยี่ห้อนี้เลย Sweet Dream นะคะ470 บาทคุณลูกค้าอันนี้ราคาถูกลงมาอีกเนาะ 3.5 ฟุตอันนี้เป็นลายเรียบๆใช่ไหมอ๋อหรือว่าจะรับเป็นลายเรียบๆก็ได้นี่
รายละเอียดรายพื้น
สีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ470 บาทค่ะอันนี้ของ Sweet Dream นะคะย้ำว่ามีให้3ชิ้นข้างในนะคะหมอน1หมอนหนุน1แล้วก็ผ้าปูที่นอน1นะคะ 3.5 ฟุต470 บาทต่อมาขยับเป็นไซส์ถัดไปค่ะ Sweet Dream ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเป็นขนาด
5
5 ฟุต5 ฟุตลายลิขสิทธิ์นะคะอันนี้ลายวันพีซเนาะอุ้ย
ค่ะ
ลายสวยมากเลยอ่ะสีน้ำเงินตัดเหลืองค่ะคุณลูกค้านะคะอันนี้ในเซ็ตก็จะมีให้ เป็น5ชิ้นทั้งหมด5ชิ้น มีหมอนหนุน2นะคะหมอนข้าง2นะคะแล้วก็มีปลอกหมอน1นะคะ5ชิ้น5ฟุตนะคะราคาอยู่ที่690 บาทเซตนี้690 บาทเดี๋ยวขอดูลายก่อน เลือกลายมาเอาลายสวยๆมาโชว์นี่อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ตัวการ์ตูนเหมือนกันเนาะ
ใช่
5 ฟุตจ้ะคุณลูกค้า5ฟุต5ชิ้นนะคะ690 บาทอันนี้ลายตัวอย่างนะคะนี่690 บาท Sweet Dream รับประกันสีไม่ตกแล้วก็ไม่เป็นขุยแน่นอนค่ะห่มสบายนี่อันนี้อุลตร้าแมน หรือจะเป็นลายแบบเรียบหรูก็มีเนาะไหนโชว์ลายสก๊อตให้ลูกค้าดูหน่อยนี่690 บาททุกลายเลยคุณลูกค้านะคะนี่690 บาททุกลายนะคะอันนี้5ฟุตต่อไปนำเสนอเป็นไซส์ 6.5 ฟุตบ้าง 6.5 ฟุตนะคะ ในเซ็ตจะมีให้ทั้งหมด5ชิ้นนะคะให้5ชิ้นเป็นหมอนหนุน2นะคะหมอนข้าง2แล้วก็ผ้าปู1นะคะนี่ราคาไซส์6ฟุตจะอยู่ที่
670
670 บาท670 บาทค่ะ เลือกสีมาเอาสีเข้มๆสีน้ำเมื่อกี้สีน้ำเงินหรือจะชอบเป็นโทนเข้มนะคะนี่สีน้ำตาลนี่น้ำตาลเข้มข้างในจะ เป็นแบบน้ำตาลออกทองๆหน่อยนึงเนาะอ่ะ มาต่อค่ะอันนี้ลายอะไรเอ่ย อันนี้เด็กๆแล้วกันนี่670 บาทขนาด6ฟุตนะคะ670 บาทของ Sweet Dream นะคะ หรือจะเป็นหวานๆชมพูลายดอก นี่670 บาททั้งหมดเลยค่ะ หมดหรือยังครบแล้วเนาะ ครบแล้วใช่ไหมอ่ะ จบแล้วในส่วนของผ้าปูเรามียังไม่พอเรามีเป็นเซ็ตครบชุดผ้าปูพร้อมผ้านวม เซ็ตผ้าปูพร้อมที่ผ้านวมบอกเลยวันนี้ถูกเหมือนกันนะคะนี่เยอะมากเดี๋ยวเราจะหยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเอาลายน่ารักน่ารักมาเซตนี้นะคะคุณลูกค้าครบชุดเลยพร้อมผ้าห่มผ้าปูพร้อมผ้าห่มหมอนครบเซ็ตราคาเซ็ตละ
1,290ค่ะ
1,290 บาทเดี๋ยวเลือกลายตัวอย่างมาให้ดูของ Sweet Dream นะคะคุณลูกค้า 1,290 บาทนะคะ เป็นผ้าห่มไปด้วยเลย ได้ผ้านวมสิ ไม่ใช่ได้ผ้าห่มผ้านวมเลยเนาะ ได้ผ้านวมไปเลยนะคะ นี่อันนี้
ครบชุดค่ะ
1,290 บาท 1,290 บาท ก็เป็นลาย มีลายเยอะนะคุณลูกค้า มีสีเข้มสีอ่อนนะคะ ก็เป็นลายลิขสิทธิ์ก็มี เป็นลายเรียบร้อยก็มีเนาะ นี่ 1,290 บาท ถ้าคุณลูกค้าสนใจจะรับทั้งเซ็ตอุ้ยประหยัดมากเลยเนาะ
ค่ะประหยัดค่ะ
โอ้โห
ซื้อเป็นชุดประหยัด
ซื้อเป็นชุดจะประหยัดกว่า เลือกลายมาอีก เอาสีแดงมา เดี๋ยวขอดูสุ่มเป็นบางลายกล้ามขึ้นแน่ค่ะ <laughs> อันนี้วันพีซสวยสวยนี่สีเหลือง อันนี้วันพีซสีเหลืองนะคะ Sweet Dream 1,290 บาท ลายสวยมากเลย นี่ หมุนหมุน <laughs> อ่ะ มาต่อเดี๋ยวโชว์อีก เอาลายสวยๆมา ลายไหนอีก ลายเข้าตากรรมการ สีแดงล่ะ
เป็นสี
สีแดงเราโชว์แล้วเนาะ
พื้นอยู่
โชว์แล้ว เอาลายเรียบๆมาก็ได้ชมพูหน่อยโอ้ยมี อันนี้เป็นแบบเรียบร้อยนะคะนี่
แบบเรียบๆค่ะใช้
ตามรูปเลยคุณลูกค้าเนาะ เป๊ะเลยเข้าชุดนะคะ 1,290 บาท สี อันนี้เป็นเรียบไม่มีลาย เดี๋ยวซูมก็ได้นี่ ให้คุณลูกค้าดูสีนะคะ นี่ ย้ำว่าอันนี้เป็นเซ็ตครบชุด มีผ้าปู มีหมอนนะคะ ครบเลยนะคะ ขนาดเท่าไหร่นะสา บอกไหมขนาด6ฟุต6ฟุต
ใช่ค่ะ
ไซส์6ฟุต
ไซส์6
อันนี้จะเป็นไซส์6ฟุตทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
1,290 บาทค่ะ นี่ลวดลายตะการตา ก็ประมาณนี้เนาะไลฟ์สดนะคะแผนกฮาร์ดไลน์วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าฝากไว้ด้วยใครสนใจนะคะ ชุดผ้าปูหรือว่าจะเป็นชุดใหญ่ครบเซตมีจำหน่ายให้คุณลูกค้าได้เลือกอยู่ที่แผนกฮาร์ดไลน์สินค้าลายสวยๆ สต็อกแน่นใครสนใจนะคะ อยู่ไกลช็อปทางช่องทางออนไลน์ได้ หรือถ้าอยู่ใกล้ก็แวะมาช็อปที่หน้าร้านนะคะ น้องสาก็รอดูแลคุณลูกค้าอยู่ค่ะนี่ก็ประมาณนี้ค่ะไลฟ์สด Taweekit Supercenter กับแผนกฮาร์ดไลน์เนาะน้องสาอยู่ดูแลคุณลูกค้าขอบคุณนะคะอ่ะวันนี้พวกเราไปก่อนเนาะลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ